สวัสดีครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ กินมาม่าใส่ปลากระป๋อง ผู้ใดยังจำได้บ่เนาะว่าเคยกินมาม่าใส่ปลากระป๋องรสชาติสิเป็นแนวใดเนาะ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ มาแซ่บนำกันครับนี่ มาม่าใส่ปลากระป๋องแซ่บๆ มื้อนี้มาม่าสองห่อ ปลากระป๋องแหบหนึ่งครับ มาเด้อ พร้อมลุยละ มาแซ่บๆ นำกันครับ ลุย ยังจำได้อยู่บ่รสชาตินี่ เขาบอกว่ามื้อใดเห็นกินแต่มาม่า เอาละครับ มาม่าก็แซ่บคือกันเนาะ มาครับ มากินนำกันครับ มาม่าใส่ปลากระป๋อง ดับแรกซิมก่อน ยังจำได้อยู่บ่รสชาตินี้ ว้าว ยังคือเก่า อื้อหือ รสชาติเหมือนเดิม ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋อง เติมน้ำก่อน มาม่าคือเก่า มาม่าก็แซ่บด้วยครับเด้อ ใส่ปลากระป๋องมันเข้มข้นมากครับ ใส่ปลากระป๋องซึ่งมันเอาได้ เข้มข้นมาก มา อื้อหือ เบิ่งตอนปลากระป๋องครับ นี่คือเก่าอยู่ เหนียวเบื่อยเลย มา ลุย ไฟดับพี่น้อง ไฟดับ มาต่อครับ แสบคอพี่น้อง น้ำปลากระป๋องอยู่นี่หลายโพด มีแต่น้ำปลากระป๋องพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลย ปานบักพริก อื้อหือ รสชาติยังคงที่ แซ่บหลายครับมื้อนี้ แซ่บบ่หลายกะอิ่มแล้วล่ะ <laughs> บ่แซ่บหลายก็แซ่บน้อยนะพี่น้องเนาะ แต่กะพออยู่ได้ กับเมนูต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องมื้อนี้ กะถือว่าพออยู่ได้พี่น้อง มา ตามด้วยน้ำ อิ่ม นี่มันยังไงนะพี่น้องนะ กำงานครับ เกิดอาการไฟดับหน่อยหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าไฟดับเหมือนกะสิว่าสิบ่ตัดออกหรอกพี่น้อง เสียไว้ <laughs> สิบ่ตัดออก เสียไว้ แปลว่ามันดับอยู่แป๊บเดียวปุ๊บ แล้วก็มาคือเก่า นี่กะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับเด้อที่ติดตามที่รับชมครับ